สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การบริการของหอจดหมายเหตุแห่งชาติค่ะ
การบริการของสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ กรุงเทพ แบ่งห้องบริการเป็นสองห้อง ประกอบด้วย ห้องบริการกรมหลวงพิชิตปรีชากร ตั้งอยู่ชั้นหนึ่งของอาคาร ให้บริการเอกสารจดหมายเหตุประเภทลายลักษณ์ เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ปิดบริการวันเสาร์สุดท้ายของเดือน วันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ และระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ธันวาคมของทุกปี ห้องบริการบูรฉัตร ตั้งอยู่ชั้นสองของอาคาร บริการเอกสารโสตทัศนจดหมายเหตุ เอกสารจดหมายเหตุประเภทแผนที่ แบบแปลน แผนผัง เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ปิดบริการวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ และระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ธันวาคมของทุกปี ก่อนการเข้าใช้บริการในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ผู้ใช้บริการสามารถศึกษาระเบียบการเข้าใช้บริการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แนท ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเดินทางมายังอาคารสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ สามารถศึกษาระเบียบการเข้าใช้บริการผ่านจอวีดิทัศน์ที่ติดตั้งบริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร เมื่อผู้ใช้บริการเข้าใช้บริการเอกสารจดหมายเหตุ ณ สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ผู้ใช้บริการต้องลงทะเบียนการเข้าออกอาคาร จากนั้นติดต่อเจ้าหน้าที่ห้องบริการกรมหลวงพิชิตปรีชากร เพื่อลงทะเบียนสมัครสมาชิก ผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมรับบัตรประจำตัวผู้ค้นคว้า ซึ่งจะมีอายุของบัตรสมาชิกตั้งแต่วันออกบัตรถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมของปี กรณีผู้ใช้บริการเป็นชาวต่างประเทศ ต้องการใช้บริการเอกสารจดหมายเหตุในระยะเวลาสั้น สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ อนุญาตให้เข้าค้นคว้าได้ในระยะเวลาไม่เกิน สอง เดือน สำหรับผู้ใช้บริการชาวต่างชาติที่ต้องการค้นคว้าระยะยาว จำเป็นต้องมีเอกสารรับรองที่ได้รับอนุญาตให้เข้าศึกษาค้นคว้า จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติและกรมศิลปากร นอกจากนี้ ผู้ค้นคว้ายังสามารถสมัครสมาชิกผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ไคฟ์ ดอท เน็ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายหลังจากสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้บริการจำเป็นต้องจัดเก็บสัมภาระติดตัวไว้ในตู้รับฝากที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติจัดไว้ ยกเว้นดินสอ กระดาษ สมุดจดข้อความ โทรศัพท์เคลื่อนที่ คอมพิวเตอร์ชนิดพกพา ทั้งนี้อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดจะต้องอยู่ในโหมดปิดเสียงและห้ามถ่ายภาพทุกชนิดภายในห้องบริการ ห้ามนำอาหาร เครื่องดื่มทุกประเภทเข้าห้องบริการ ไม่กระทำการใดๆภายในห้องบริการที่รบกวนก่อความรำคาญแก่ผู้อื่น และยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสิ่งของที่นำออกจากห้องบริการค้นคว้าทุกครั้งด้วยนะคะ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องบริการ ลำดับแรก ผู้ใช้บริการต้องลงชื่อเข้าค้นคว้า โดยทำการสแกนบัตร เพื่อแจ้งความประสงค์ในการเข้าใช้บริการเอกสารในหัวข้อที่สนใจ จากนั้นเลือกใช้บริการเอกสารจดหมายเหตุในห้องบริการตามประเภทเอกสารจดหมายเหตุ ห้องกรมหลวงพิชิตปรีชากร บริการเอกสารประเภทจดหมายเหตุลายลักษณ์ โดยผู้ใช้บริการสืบค้นรหัสเอกสาร ชื่อเรื่อง ผ่านบัญชีเอกสาร แล้วกรอกข้อมูลลงในใบยืมเอกสาร ด้วยดินสอเท่านั้น ซึ่งสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติได้จัดเตรียมไว้ภายในห้องบัญชีเอกสารด้านใน จากนั้นผู้ใช้บริการนำใบยืมเอกสารส่งให้แก่เจ้าหน้าที่ห้องบริการ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งสามารถนำส่งได้ครั้งละ สาม ใบยืม และยืมเอกสารได้ไม่เกินวันละ สามสิบ ใบยืม จากนั้นผู้ใช้บริการรอรับเอกสารจดหมายเหตุจากเจ้าหน้าที่ห้องบริการ ตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของเอกสารจดหมายเหตุทุกครั้ง แล้วนำเอกสารจดหมายเหตุมายังโต๊ะบริการ หรือห้องไมโครฟิล์ม เพื่อศึกษาค้นคว้า เอกสารจดหมายเหตุลายลักษณ์ต้นฉบับที่ให้บริการมีระยะเวลาในการใช้ไม่เกิน สอง สัปดาห์ สำหรับไมโครฟิล์มไม่เกิน หนึ่ง วัน ก่อนคืนเอกสารจดหมายเหตุ ผู้ใช้บริการต้องจัดเก็บและตรวจสอบเอกสารจดหมายเหตุให้ครบถ้วน เหมือนกับเมื่อแรกรับ เอกสารจดหมายเหตุจากเจ้าหน้าที่ห้องบริการ ระหว่างที่ยังใช้บริการเอกสารจดหมายเหตุนั้น ผู้ใช้บริการสามารถฝากเอกสารจดหมายเหตุไว้ในห้องเก็บเอกสารชั่วคราว ซึ่งอยู่หลังเคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ห้องบริการ สำหรับห้องบุรฉัตร บริการเอกสารโสตทัศนจดหมายเหตุ เอกสารจดหมายเหตุประเภทแผนที่ แบบแปลน แผนผัง ผู้ใช้บริการสามารถสืบค้นผ่านบัญชีเอกสาร บัตรรายการ หรือระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่จัดไว้ให้ภายในห้องบริการ แล้วกรอกรายละเอียดของรหัสเอกสาร ชื่อเรื่อง ลงในใบยืมเอกสาร นำส่งเจ้าหน้าที่ห้องบริการ ตรวจสอบความครบถ้วนก่อนใช้และส่งคืนทุกครั้ง ซึ่งระยะเวลาการยืมเอกสาร กำหนดให้ยืมและส่งคืนภายในวันที่ขออนุญาตเท่านั้น สำหรับจำนวนการขอยืมเอกสารจดหมายเหตุ เหมือนกับห้องกรมหลวงพิชิตปรีชากร การใช้เอกสารจดหมายเหตุสำคัญอย่างยิ่งคือ ห้ามขีดเขียน หรือทำเครื่องหมายใดๆลงในเอกสารจดหมายเหตุ ผู้ค้นคว้าต้องใช้เอกสารจดหมายเหตุภายในห้องบริการค้นคว้าเท่านั้น ห้ามนำเอกสารจดหมายเหตุออกจากห้องบริการค้นคว้าโดยเด็ดขาดค่ะ กรณีที่ผู้ใช้บริการต้องการทำสำเนาเอกสารจดหมายเหตุ ผู้ใช้บริการต้องกรอกรายละเอียดในใบขอสำเนาเอกสารจดหมายเหตุ โดยกรอกรายละเอียดของผู้ใช้บริการ ประเภทของการทำสำเนา รหัสเอกสาร ชื่อเรื่อง จำนวน ทำสัญลักษณ์ด้วยวัสดุที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติจัดเตรียมไว้ให้ ในส่วนของเอกสารจดหมายเหตุที่ต้องการทำสำเนา ห้ามแยกเอกสารออกจากปึกเอกสาร แล้วยื่นแบบฟอร์ม พร้อมเอกสารจดหมายเหตุต่อเจ้าหน้าที่ห้องบริการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที การทำสำเนาเอกสารอนุญาตให้ผู้ค้นคว้าทำสำเนาเอกสารจดหมายเหตุลายลักษณ์ได้ไม่เกินวันละ สามสิบ รายการ และทำสำเนาเอกสารโสตทัศนจดหมายเหตุได้ไม่เกินวันละ สามสิบ ภาพ เมื่อผู้ใช้บริการยื่นใบขอสำเนาเอกสารจดหมายเหตุ จะต้องชำระค่าธรรมเนียมในการสั่งทำสำเนาเอกสารจดหมายเหตุทุกประเภท ตามอัตราที่กำหนด กรณีนำสำเนาเอกสารจดหมายเหตุทุกประเภทไปผลิตสื่อโฆษณาหรือเผยแพร่เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจ จะต้องมีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อขอรับการพิจารณาอนุญาตจากอธิบดีกรมศิลปากรทุกครั้ง นอกจากนี้ หอจดหมายเหตุแห่งชาติมีบริการ ไวไฟ ฟรี แก่ผู้ใช้บริการเพียงใช้บัตรประชาชนเท่านั้น กรณีเอกสารจดหมายเหตุที่เกี่ยวเนื่องในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร และพระบรมวงศานุวงศ์ในพระองค์ ผู้ค้นคว้าสามารถสืบค้นผ่านเว็บไซต์สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ หรือเข้าใช้บริการได้ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช จังหวัดปทุมธานี